สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองน้ำกินค่ะอาตำบลหนองขุ่นใหญ่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อคู่บ่ดำค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบค่ะยาวที่สามเมตรห้าสิบสูงที่เมตรหนึ่งค่ะซัสซี่คันนี้เป็นเหล็กรางน้ำหนาหาค่ะแล้วก็จะเป็นอ่าเพลาร้อยสิบแรงกระทะขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์สภาพสวยค่ะ คันนี้จะบรรทุกมันสำปะหลังได้ประมาณห้าตันถึงหกตันต่อเที่ยวละกะ บรรทุกอ้อยได้ประมาณแปดตันค่ะ แต่ลูกค้าต้องแบบเออต่อต่อใหม่ขึ้นไปอีกค่ะ ของซางบอยจะมีแถมเสื่อให้ลูกค้าค่ะ มีแถมกล่องเครื่องมือ มีหมวก มีบันไดละกะบ่แบบบ่คิดค่าใส่จ่ายเพิ่มเติมค่ะละกะคันนี้แกจะเปิดได้รอบคันค่ะ ส่วนราวบนแกสามารถถอดออกได้ค่ะ เอฟ ซี คนใดสนใจติดต่อซางบอยได้ค่ะ เบอร์โทรซางบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ สีของพ่วงอูซางบอยลูกค้า สามารถเลือกเองได้ค่ะ มีทุกสี
หกสิบหก